สนับสนุนโดย อี เอส ที สี่ร้อย รถบรรทุกหัวลากคุณภาพระดับ Best in Class จาก ซี พี
มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับโดยเฉพาะความพร้อมสำหรับการสู้ศึกเลือกตั้งซ่อมสสสองเขตในพื้นที่ภาคใต้ทั้งที่ชุมพรแล้วก็ที่สงขลานะครับก่อนหน้านี้นะครับทางพรรคพลังประชารัฐอาจจะมีแนวทางในการไม่ส่งคุณชวลิตอาจหารหรือว่าทนายแดงลงพื้นที่ที่จังหวัดชุมพรนะครับสำหรับการเลือกตั้งซ่อมที่กำลังจะมาถึงแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีเหตุผลมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนในพื้นที่เพราะฉะนั้นจึงมีการกลับมติพรรคใหม่ตัดสินใจส่งตัวทนายแดงลงพื้นที่ชิงตำแหน่งเหมือนเดิมครับ
ค่ะ นอกจากการเลือกตั้งซ่อมจะคึกคักแล้วนะคะการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่คาดว่าจะมีขึ้นกลางปีหน้าก็คึกคักเช่นเดียวกันเพราะว่ามีหลายคนที่ทยอยเปิดตัวออกมาบ้างนะคะอย่างไม่เป็นทางการบ้างก็มีค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะทางพรรคก้าวไกลบอกว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอดูหลังปีใหม่แต่บอกว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ดังนั้นมาดูการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งสนามเลือกตั้งซ่อมสสในภาคใต้แล้วก็สนามเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างในพื้นที่กรุงเทพผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ มาดูเรื่องที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐพูดถึงการกลับมติของพรรคในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งที่จังหวัดชุมพร มีการกลับมติพรรคใหม่นะครับจะส่งตัวทนายแดงลงพื้นที่เหมือนเดิมว่าเป็นเพราะว่ามีกระแสเรียกร้องของสมาชิกพรรคในพื้นที่ที่ไม่สบายใจกับกรณีที่ก่อนหน้านี้ทางพรรคพลังประชารัฐประกาศว่าจะไม่ส่งตัวทนายแดงนะครับลงเลือกตั้งซ่อมในเขตนี้ก็เลยทำให้ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเรียกประชุมด่วนในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคและคณะกรรมการการสรรหาแล้วก็ล่าสุดมีมติออกมาใหม่ว่าจะส่งคุณชวลิตอาจหารหรือว่าทนายแดงลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตนี้แล้ว นอกจากนั้นยังมีการชี้แจงในประเด็นที่มอบหมายให้ทางคุณสุชาติชมกลิ่นกรรมการบริหารพรรคไปเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมสสที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ให้คุณสันติพร้อมพัฒน์ผู้อำนวยการพรรคไปเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดชุมพรโดยบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เป็นปกติเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเขตสี่ก่อนหน้านี้ก็เคยมอบหมายให้คุณอนุชานาคาสายไปเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าการวางกลยุทธ์ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้จะสามารถเอาชนะการเลือกตั้งซ่อมสสภาคใต้ได้ในทั้งสองเขตนะครับ นอกจากนั้นร้อยเอกธรรมนัสยังพูดถึงการพิจารณาในการส่งตัวผู้สมัครลงเลือกตั้งสสในพื้นที่กรุงเทพเขตหลักสี่แทนคุณศิระเจนจาคะที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้สิ้นสุดการเป็นสมาชิกภาพการเป็นสส โดยบอกว่าตอนนี้พรรคยังไม่ได้มีการหารือเรื่องนี้โดยตรงเนื่องจากว่ายังไม่มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งออกมาอย่างชัดเจนและจำเป็นจะต้องผ่านการพิจารณาตามขั้นตอนและกระบวนการเพราะฉะนั้นอาจจะเร็วไปที่จะชี้ชัดฟันธงว่าใครจะมาเป็นตัวแทนพรรคสำหรับในพื้นที่เขตสี่เขตหลักสี่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับแทนคุณศิระแต่ก็มั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วจะสามารถรักษาเก้าอี้สสในเขตนี้เอาไว้ได้นะครับ
ท่านเป็นคนที่ขยันนะครับ ครับ
ทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะได้พูดถึงการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตหลักสี่นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีตัวเลือกอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม คนค่ะก็รวมไปถึงคุณกรุณพลเทียนสุวรรณหรือว่าคุณเพชรกรุณพลที่เป็นนักแสดงด้วยนะคะแต่ว่าคงจะต้องรอทางคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยสรุปอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะส่วนการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยคุณพิธาบอกว่าพรรคก้าวไกลเตรียมที่จะแถลงเปิดตัวผู้สมัครหลังปีใหม่นะคะ ยี่สิบสาม มกราคมปีหน้าเลยซึ่งว่าที่ผู้สมัครของพรรคก็เป็นบุคคลที่ทุกคนรู้จักกันดีด้วยค่ะแต่ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่คุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจพี่สาวของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าหรือว่าคนที่ปรากฏเป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะคุณสกลทีภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นอดีตแกนนำกปปสด้วยวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยค่ะยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปเรียบร้อยแล้วก็ยอมรับนะคะบอกว่าสนใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมในนามของอิสระเพราะว่าตนเองได้ถอยห่างออกมาจากพรรคพลังประชารัฐมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะก็ชี้แจงนะคะถึงประเด็นการไปเดินทางเข้าพบนายกรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาบอกว่าก็เป็นการเข้าพบอวยพรปีใหม่ท่านนายกตามปกตินี่แหละค่ะไม่ได้มาขอแรงสนับสนุนแต่ก็ยอมรับนะคะว่าพูดคุยกันถึงประเด็นทางด้านการเมืองด้วยก็คาดว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมไม่น่าจะเกินเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้แหละค่ะ
สอดคล้องกับทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ออกมาปฏิเสธกรณีที่คุณสกลทีภัททิยกุลเข้าพบก่อนหน้านี้เพื่อขอให้ช่วยสนับสนุนในการชิงตำแหน่งผู้ราชการกรุงเทพมหานครโดยท่านนายกบอกว่าคุณสกลทีเข้ามาเพื่อที่จะอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ตามปกติในฐานะคนที่รู้จักและคุ้นเคยกันโดยมองว่าผู้ที่จะมาเป็นผู้ว่ากทมคนต่อไปต้องมีผลงานปรากฏชัดเจนและประชาชนเชื่อมั่นว่าจะสามารถทำงานได้เป็นรูปธรรมจริงนะครับ
ก็เรียกว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะคะสำหรับสนามการเลือกตั้งค่ะไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะไปดูการเมืองระดับประเทศกันหน่อยนะคะที่กัมพูชาค่ะมีรายงานบอกว่าพรรคประชาชนกัมพูชานะคะได้ประกาศที่จะให้การสนับสนุนพลเอกฮุนมาเน็ตค่ะซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะเพื่อที่จะชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศถึงช่วงเวลาที่ชัดเจนออกมานะคะ
แต่คาดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปน่าจะเกิดขึ้นอีกประมาณสักสองปีน่าจะเป็นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับด้วยวัยและประสบการณ์ที่เหมาะสมสำหรับพลเอกฮุนมาเน็ตนะครับตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับซึ่งมีการคาดหมายมีการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ว่าสมเด็จฮุนเซนน่าจะวางเอาไว้ในตำแหน่งทายาททางการเมืองให้มาเป็นผู้นำประเทศคนต่อไปหลังจากที่ตัวเองครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามานานถึง สามสิบหก ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เลยฮะ
ปัจจุบันพลเอกฮุนมาเน็ตบุตรชายคนโตเนี่ยนะคะก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาด้วยทางพรรคประชาชนกัมพูชาหรือว่า ซี พี พี ค่ะเป็นพรรครัฐบาลมาอย่างยาวนานนะคะก็ได้เผยแพร่แถลงการที่ประชุมคณะกรรมการกลางของพรรคมีมติอย่างเป็นทางการค่ะประกาศให้การสนับสนุนพลเอกฮุนมาเน็ตบุตรชายคนโตวัย สี่สิบสี่ ปีของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่ชัดเจนค่ะว่าพลเอกฮุนมาเน็ตจะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบแทนสมเด็จฮุนเซนผู้เป็นบิดาที่ครองอำนาจในกัมพูชามานาน สามสิบหก ปีในช่วงเวลาไหนกันแน่นะคะซึ่งกำหนดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ของกัมพูชาของกัมพูชาเนี่ยค่ะคาดว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสมเด็จฮุนเซนเองปัจจุบันเนี่ยอายุ หกสิบเก้า ปีอยู่ในอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะเจ้าตัวก็เคยประกาศสนับสนุนบุตรชายเนี่ยขึ้นมาเป็นทายาททางการเมืองนะคะแต่ก็ไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยจะเกษียณจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อใดด้วยค่ะ
โดยในกัมพูชานะครับตอนนี้คือมีรัฐบาลเพียงแค่พรรคเดียวได้แก่พรรคประชาชนกัมพูชาหลังจากที่มีการเลือกตั้งล่าสุดก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยพรรคประชาชนกัมพูชาสามารถครองเสียงที่นั่งในสภาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งและหลังจากนั้นพรรคฝ่ายค้านก็ถูกยุบไปมีการควบคุมการเคลื่อนไหวทั้งในฝั่งของประชาชนและก็สื่อมวลชนอย่างเข้มงวดจากรัฐบาลขณะเดียวกันนะครับทางสำนักนายกรัฐมนตรีของสมเด็จฮุนเซนกลับไม่ได้มีการแสดงความคิดความเห็นเรื่องนี้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับการวางให้พลเอกฮุนมาเน็ตเป็นทายาททางการเมืองคนต่อไปนอกจากนั้นในส่วนของสมเด็จฮุนเซนเองก็ไม่ได้ออกมาสร้างความชัดเจนว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งเที่ยวหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยตนเองอีกหรือไม่นะครับ
ปัจจุบันนะคะพลเอกฮุนมาเน็ตเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นทั้งผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็เป็นทั้งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยค่ะสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกเวสต์พอยต์สหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะและยังสำเร็จการศึกษาในระดับเศรษฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยบริสตอลในสหราชอาณาจักรด้วยค่ะ
จากเรื่องของการเมืองในกัมพูชานะครับคราวนี้มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะประเด็นข้อพิพาทระหว่างขั้วมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐนะครับประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือมาจากการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ลงนามในกฎหมายนะครับห้ามนำเข้าสินค้าที่มาจากเขตภูมิภาคซินเจียงอุยกูร์ของจีน โดยมองว่ามีการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่มีการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางการจีนอย่างมากเลยฮะ
ซึ่งปัญหาชนกลุ่มน้อยมุสลิมอุยกูร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะก็กลายเป็นปัญหาที่บานปลายนะคะเพราะว่านอกจากสหรัฐแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นค่ะกลายเป็นประเทศล่าสุดเลยนะคะที่ประกาศบอกว่าจะไม่ส่งตัวแทนของรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลเนี่ยเข้าไปร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งค่ะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นคว่ำบาตรเหมือนอย่างสหรัฐนะคะเพราะว่ายังประกาศว่าจะส่งทั้งประธานแล้วก็คณะกรรมการโอลิมปิกของโตเกียวนะคะไปร่วมในพิธีเปิดตามปกติด้วยค่ะ
เพราะว่าจีนเองก็ได้ขอความร่วมมือให้ญี่ปุ่นนะครับให้ช่วยสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวเที่ยวนี้ที่กรุงปักกิ่งในปีหน้าหลังจากที่ก่อนหน้าทางการญี่ปุ่นก็เคยเปิดเผยนะครับว่าไม่ได้มีการวางแผนที่จะส่งรัฐมนตรีกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเที่ยวนี้ ล่าสุดทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมากล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า
委会等有关人士
ญี่ปุ่นควรจะต้องทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ว่าแต่ละประเทศควรจะต้องออกมาสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
及日本运动员来华参加北京冬奥会和冬残奥会，关注日本政府有关表态。
แล้วก็ล่าสุดจีนก็ได้แสดงความยินดีที่ญี่ปุ่นตัดสินใจส่งนางไซโกะฮาชิโมโตะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาโตเกียวโอลิมปิกและพาราลิมปิกรวมไปถึงผู้แทนอีกส่วนหนึ่งมาร่วมงานโอลิมปิกฤดูหนาวในปีหน้าที่กรุงปักกิ่งด้วยตรงนี้ก็จะใช้โอกาสในการแสดงความขอบคุณและเคารพต่อกลุ่มนักกีฬารวมไปถึงผู้สนับสนุนโตเกียวเกมด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานเพิ่มเติมว่านายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นจะประกาศจะไม่ประกาศแผนนี้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสร้างความไม่พอใจไปยังผู้นำจีนโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อญี่ปุ่นกับจีนยังมีแนวทางกำหนดจะเฉลิมฉลองร่วมกันในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตในปีหน้าเพราะฉะนั้นกลัวว่าถ้ามีการแถลงออกมาอย่างชัดเจนอย่างเป็นทางการจะกระทบกับความสัมพันธ์นะครับ
ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะ ล่าสุดได้ลงนามบังคับใช้กฎหมายห้ามนำเข้าสินค้าจากภูมิภาคซินเจียงของจีนแล้วค่ะเพราะว่าสหรัฐอ้างว่ากังวลเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานชนกลุ่มน้อยชาวอุยกูร์ที่อาศัยอยู่ที่มณฑลนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนอย่างยิ่งนะคะที่ก็มีท่าทีออกมาประณามกฎหมายฉบับนี้ทันทีค่ะกฎหมายป้องกันการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์เป็นส่วนหนึ่งของการตอบโต้ที่สหรัฐมีต่อจีนนะคะเพื่อที่จะให้จีนเนี่ยแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐเรียกว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลซินเจียงค่ะซึ่งตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะห้ามมิให้นำเข้าสินค้าทั้งหมดจากมณฑลซินเจียงเว้นเสียแต่ว่าผู้นำเข้าสามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าผลผลิตที่ว่านี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้แรงงานอุยกูร์ของทางการจีนค่ะก็พุ่งเป้าไปที่สามผลิตภัณฑ์เป็นพิเศษเลยนะคะก็คือฝ้ายซึ่งฝ้ายเนี่ยที่ซินเจียงถือเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตที่สำคัญของโลกเป็นอย่างยิ่งค่ะตามมาด้วยมะเขือเทศแล้วก็โพลีซิลิคอนนะคะซึ่งโพลีซิลิคอนเนี่ยเป็นวัสดุสำคัญสำหรับใช้ในการผลิตแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะครับโฆษกสถานทูตจีนประจำสหรัฐในกรุงวอชิงตันก็ออกแถลงการประณามนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยมองว่าสหรัฐใส่ร้ายจีนมาโดยตลอดโดยเฉพาะการกล่าวหาว่าจีนไปละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์และการกระทำของสหรัฐที่ออกมากล่าวหาเที่ยวนี้ยังถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและละเมิดบรรทัดฐานในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกด้วยนะครับ
จากประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อใน tnn ข่าวค่ำค่ะ
โลกกำลังไปข้างหน้า นวัตกรรมจะทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดได้มากขึ้น ประหยัดมากขึ้น หายใจได้เต็มปอดมากขึ้น ดีต่อโลก